สวัสดีค่ะ นักเรียนป หก เขียนวันที่ขีดเส้นใต้จากนั้นขึ้นโจทย์จงหาคำตอบนะคะ ดูข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่ง สามสิบหกส่วนหนึ่งร้อยค่ะ คูณด้วยแปดสิบส่วนสี่สิบแปด ลอกโจทย์เลยค่ะ สามสิบหกส่วนหนึ่งร้อย คูณแปดสิบส่วนสี่สิบแปด เท่ากับ อ่า เขียนโจทย์เดิมเลย เพราะข้อนี้เป็นเครื่องหมายคูณนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนอะไร เขียนโจทย์เหมือนเดิม คราวนี้ตัดทอนค่ะ ตัดทอนคู่ตรงข้ามก่อน คู่ตรงข้ามแรกของเราคือ สามสิบหกส่วนสี่สิบแปด เอ้ยไม่ใช่ สามสิบหกส่วนสี่สิบแปด สามสิบหกกับสี่สิบแปด แม่อะไรคะที่ท่องแล้วเจอทั้ง สามสิบหก เจอทั้ง สี่สิบแปด มีแม่อะไรบ้างเอ่ย มีแม่หกก็ได้ถูกไหม แม่สิบสองก็ได้ หนูจะเลือกใช้แม่อะไรก็ได้นะคะ แต่สุดท้ายแล้วคำตอบที่ได้จะเหมือนกัน อ่ะ สมมุติครูใช้แม่หก หก หก สามสิบหก หก แปด สี่สิบแปด ได้เลขมาใหม่สองตัวคือหกกับแปด ให้หนูดูอีก มีแม่อะไรอีกไหมที่ท่องแล้วเจอทั้งหกเจอทั้งแปด แม่อะไรคะ แม่สองถูกไหม สองอะไรได้หก สองสามหก สองอะไรได้แปดคะ สองสี่แปด ได้เลขใหม่มาเป็นเลขสามกับเลขสี่ มีสูตรคูณแม่อะไรไหมที่ท่องแล้วเจอทั้งสามเจอทั้งสี่มีไหมคะ อ่ะ ถ้าไม่มีถือว่าสิ้นสุด ต่อมาดูคู่ตรงข้ามที่สองค่ะ คือแปดสิบกับหนึ่งร้อยแม่อะไรเอ่ย ท่องแล้วเจอทั้งแปดสิบเจอทั้งหนึ่งร้อยแม่สิบ สิบสิบได้หนึ่งร้อยค่ะ สิบแปดได้แปดสิบ ได้เลขใหม่มาสองตัวคือแปดกับสิบ แม่อะไรคะ ที่ท่องแล้วเจอทั้งแปดเจอทั้งสิบ คือแม่สอง สองห้าสิบค่ะ สองสี่แปด ได้เลขมาใหม่สองตัวคือเลขสี่กับเลขห้า มีสูตรคูณแม่อะไรอีกไหมที่ท่องแล้วเจอทั้งสี่เจอทั้งห้ามีไหมคะ อ่า ถ้าไม่มีถือว่าเสร็จ คราวนี้แทนที่เราจะทำแค่คู่ตรงข้าม เราจะแบ่งเป็นฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาด้วย ดูฝั่งซ้าย ข้างบนเหลือสาม ข้างล่างเหลือห้า มีแม่อะไรไหมคะที่ท่องแล้วเจอทั้งสามเจอทั้งห้า มีไหมเอ่ย ไม่มี ไม่มีก็ไม่ต้องทำค่ะ ถือว่าจบแล้ว ต่อมาฝั่งขวาเหลือเลขสี่กับเลขสี่ มีแม่อะไรไหมคะที่ท่องแล้วเจอทั้งสี่เจอทั้งสี่ มีสองแม่คือแม่สองกับแม่สี่ถูกไหม สมมุติครูใช้แม่สอง อ่ะ สองอะไรได้สี่คะ สองสองสี่ สองอะไรได้สี่คะ สองสองสี่ กลายเป็นเลขสองกับเลขสอง ทำต่อค่ะ มีสูตรคูณแม่ไหนอีกไหมที่ท่องแล้วเจอทั้งสองกับสอง ก็คือแม่สอง สองหนึ่งได้สอง สองหนึ่งได้สอง เหลือเป็นหนึ่งทั้งบนและล่าง ก็ไม่ต้องทำแล้วนะคะ ถือว่าเสร็จสิ้นแล้ว โอเคไหม เออวันนี้มันจะต้องตัดทอนไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะไม่มีแม่สูตรคูณไหนที่มันตัดทอนได้อีกแล้วเนาะ อ่ะคราวนี้เท่ากับ เท่ากับ ด้านบนเหลือเลขอะไรเอ่ยด้านบนเหลือสามกับหนึ่ง คูณเลยค่ะสามคูณหนึ่งได้สาม ต่อมาด้านล่างเหลือห้ากับหนึ่ง ห้าคูณหนึ่งได้ห้า ห้าคูณหนึ่งได้ห้า อ่าข้อนี้ เลขด้านบนน้อยกว่าด้านล่างไม่ต้องทำเป็นจำนวนคะถูกไหมสามเขาน้อยกว่าห้าไม่ต้องทำเป็นจำนวนคะตอบเลยค่ะ ตอบตอบ เศษสามส่วนห้า ทำเหมือนเดิมนะคะเหมือนวันศุกร์เลยแต่มันตัดทอนเยอะขึ้นโอเคนะเวลาตัดทอนหนูเขียนเรียงให้เป็นระเบียบนะคะเนี่ยครูเขียนขึ้นบนลงล่างเนี่ยตัดทอนขึ้นบนตัดทอนลงล่างให้เป็นระเบียบนะคะถ้าเขียนไม่เป็นระเบียบเนี่ยมันจะงงเนาะเพราะวันนี้เราตัดทอนหลายรอบนะคะโอเคมาดูข้อที่สอง เจ็ดสิบสองส่วนยี่สิบสี่หารกับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ส่วนสิบสองลอกโจทย์ค่ะ อ่ะเปลี่ยนสีนิดนึงลอกโจทย์ เจ็ดสิบสองส่วนยี่สิบสี่หารกับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ส่วนสิบสองค่ะ เท่ากับ เจ็ดสิบสองส่วนยี่สิบสี่ข้อนี้เป็นหารเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณแล้วกลับเศษเป็นส่วนกลับตัวไหนกลับตัวหลังถูกไหมเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนจากหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ส่วนสิบสองจะเป็นสิบสองส่วนหนึ่งร้อยสี่สิบ สี่ อ่าโอเค คราวนี้ตัดทอนจ้า ตัดทอนคู่แรกเจ็ดสิบสองกับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่แม่อะไรเอ่ย เจอทั้งเจ็ดสิบสองเจอทั้งหนึ่งร้อยสี่สิบสี่แม่สิบสอง สิบสอง หกได้เจ็ดสิบสองค่ะสิบสอง สิบสองได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่คราวนี้หกกับสิบสอง หกกับสิบสองแม่อะไรเอ่ยท่องแล้วเจอทั้งหกเจอทั้งสิบสองก็คือแม่หกถูกไหมหก หนึ่ง หก หก สอง สิบสองได้เลขหนึ่งกับเลขสองมาค่ะเลขหนึ่งกับเลขสองมีสูตรคูณแม่อะไรไหมที่ท่องแล้วเจอทั้งหนึ่งเจอทั้งสองมีไหมเอ่ย อ่าไม่มีถูกไหม ไม่มีก็ไม่ต้องทำถือว่าเสร็จแล้วดูคู่ที่สองค่ะสิบสองกับยี่สิบสี่มีแม่อะไรบ้างเจอทั้งสิบสองเจอทั้งยี่สิบสี่มีแม่อะไรหลายแม่เลยมีแม่สอง แม่สามก็ได้ แม่สี่ก็ได้แม่หกก็ได้แม่สิบสองก็ยังได้นะคะหนูเลือกใช้แม่ไหนก็ได้ตรงนี้นะคะ เลือกใช้ได้หมดเลยสมมุติครูอยากใช้แม่สามอ่ะเดี๋ยวครูใช้แม่สามแล้วกัน ใช้แม่ไหนก็ได้นะคะไม่ผิดนะอ่ะสามอะไรได้สิบสอง สาม สี่ สิบสอง สามอะไรได้ยี่สิบสี่ สาม แปด ยี่สิบสี่ค่ะ ต่อได้เลขใหม่มาเป็นเลขสี่กับเลขแปดมีแม่อะไรบ้างที่ท่องแล้วเจอทั้งสี่เจอทั้งแปด มีแม่สองก็ได้ถูกไหมแม่สี่ก็ได้เลือกใช้แม่ไหนก็ได้นะคะนักเรียนอ่ะสมมุติครูใช้แม่สี่สี่อะไรได้สี่เอ่ยสี่หนึ่งสี่สี่อะไรได้แปดสี่สองแปด เหลือหนึ่งกับสองหนึ่งกับสอง มีแม่อะไรอีกไหมท่องแล้วเจอทั้งหนึ่งเจอทั้งสองไม่มีนะคะ อ่ะไม่มีก็ไม่ต้องทำคราวนี้อย่าลืมแบ่งเป็นฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาค่ะ ฝั่งซ้ายเป็นหนึ่งกับสองมีแม่อะไรไหมท่องแล้วเจอทั้งหนึ่งทั้งสองไม่มีไม่ต้องทำนะคะต่อมาฝั่งขวาค่ะเจอทั้งหนึ่งเจอทั้งสองมีแม่อะไรไหมเจอทั้งหนึ่งเจอทั้งสองไม่มีก็ไม่ต้องทำถือว่าเสร็จแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ด้านบนเหลือหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง ด้านล่างเหลือสองคูณสองได้ สี่ อ่าโอเคข้อนี้ต้องทำเป็นจำนวนคละไหมคะ ไม่ต้องเพราะหนึ่งเขาน้อยกว่าสี่แล้วเนาะ ก็ตอบเลยค่ะตอบตอบ เศษหนึ่งส่วนสี่ นะอ้าวส่วนสี่ ถ้าคำตอบของหนูมันออกมาเป็นเช่นเจ็ดส่วนสี่แบบเนี้ย ตัวบนเขามากกว่าตัวล่างใช่ไหมคะถ้าเจ็ดมากกว่าสี่แบบนี้หนูต้องทำเป็นจำนวนคละมาให้ครูด้วยนะ จำนวนคละทำยังไงส่วนสี่เหมือนเดิม สี่คูณอะไรได้ใกล้เคียงกับเจ็ดคะ สี่ หนึ่งได้สี่ถูกไหมแล้วเอาเจ็ดตัวนี้มาลบ เจ็ดลบสี่ได้สาม ก็ต้องตอบเป็นจำนวนคละแบบนี้มาให้ครูนะในกรณีที่ตัวบนมันมากกว่าตัวล่างนะคะต้องตอบเป็นจำนวนคละให้ครูนะแต่สองข้อนี้ที่ยกตัวอย่างมามันไม่มีข้อไหนที่ต้องทำเป็นจำนวนคละ ก็ไม่ต้องทำนะคะอ่ะ เออเรื่องนี้มันจะยากอยู่อย่างหนึ่งก็คือ บางคนเนี่ยมองไม่ออกว่ามันต้องตัดทอนไปกี่รอบถึงจะหมดนะคะหนูต้องตัดไปเรื่อยๆจนไม่มีสูตรคูณแม่ไหนมันตัดทอนได้แล้วนะคะ ตัดคู่ตรงข้ามแบบนี้ แล้วก็อย่าลืมอุ้ยแล้วก็อย่าลืมตัดฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาด้วยนะคะถ้าตัดได้โอเคนะ อ่ะขอบคุณค่ะ